เฮ้ย
ยังไม่ได้ทำเบรก
เฮ้ยเฮ้ย
คือจะเบรกก็ไม่ได้จะเลี้ยวก็ไม่ได้อะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเบรกพี่เบรกตรงนี้พี่เบรกตรงนี้
เอาว่ะคนทีนแซงผมไปเลยว่ะโอ้มีชนกันมีคนชนกัน
เฮ้ยหมุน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  ใส่น้ำมันกันไปเท่าไหร่น่ะ
ผม
200
34อันหนึ่งจุดดูใหม่กัน
ผม40แล้วกัน
แล้วคุณเนกินเยอะ
พอวะ 42แล้วกัน สี่สี่
แข่ง15 lap time จะออก2:20
ก็สี่สี่40พออยู่
กินลิตรเท่าไหร่เนี่ยคุณเน มากินเยอะจัง
4.1
<laughs> ผมใส่ไป30ผมใส่ไป35ผมกินแค่3.6กันเลยผมขับกาก Clean driving please โอ้
ผมใส่ 50อ่ะ
น้ำมันไม่มีผลสำหรับเราอยู่แล้ว
จริง
มีค่าเท่าเดิม
ไม่ค่อยไม่ต่างจริงๆแล้วสำหรับผม
สตาร์ทตามกิจจะถอยไปข้างหลังอ๋อมันมีคนในนี่แน่เลย <laughs> ในคนนี้ผมต้องไปทางซ้ายจริงด้วย
มัน เออผมก็ทางขวาจริงด้วย
เฮ้ยโอ้โห วอร์มยางกันเต็มเลย มันน่าจะเปิดโกดรอบแรกเหมือนเซิร์ฟอื่นนะ
ไม่ มันก็ดีแหละในแต่ว่ามันไม่ดี
ไม่สมจริงใช่ไหม เออมันไม่สมจริง
มันทำให้คนเสียนิสัยเข้าใจปะมันขับทะลุกันเลยอะ
ไป
โอ้ยข้างหน้ามีแตกกันด้วยเออเขาไม่เร่งกันอ่ะเออใจะเย็นไหน
โอ้
ยังไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ทำ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูโดนอัดเข้ากำแพงแล้วไหม damage 10 กว่าวิ
ผมไร้ damage
ยังไม่ได้ทำอะไรที่อะไรกันเลย
เนี่ยข้างหลังไงข้างหลังคอนเทนต์อย่างนี้แล้ว
คือจะเบรกก็ไม่ได้จะเลี้ยวก็ไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่งเอ้ย
อุ้ยนั่นไหน เอ้ยมึงจะเล่นก็เล่นดิเว้ย
<laughs> มีคนเดือดกันแล้ว
หัดเขามาจากไหนครับ
เชี่ย เฮ้ยรออยู่รออยู่เฮ้ย
ถ้าแตะตรงนี้ไม่เป็นไรก็เลย
ชุบทีไวทีไวทีไว
เออ
เฮ้ย
เฮ้
คุณดินระวังดีจอยแล้วระวัง
ย
โอเคดีจอยได้คุณดินมีข้างหลังปลอดภัยเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ยขับอะไรของมึงเนี่ย มันจะไปก็ไม่ไปอ่ะไอ้ชาติ
หลุดเลยวะ
แม่งชะลอชะลอจะงึกยึกยักอยู่นั่นแหละ
เนี่ย คุณเนทำอะไรเมื่อกี้คุณเนเห่าเหรอ
ใช่ อย่า ผมไปเอาเบียดเบียด
เนี่ยเขาเบรกเผื่อจัดอะคุณเนข้างหน้าเนี่ยไอ้เลข6เนี่ย
โอ้ยทีไว
เขาเบรกแบบ โอ้ยคุณเนดิฟคุณ ข้างหลังรถเยอะคุณเนข้างหลังรถเยอะระวัง
เยอะๆจริงเว้ยค่าผมก็มีด้วย
ตอนนี้อยู่กลางดงเลยอะคุณเนี่ย
หลุด
แล้วก็ ตามลายกันหมดแล้ว เฮ้ยเบรกพี่เบรกตรงนี้พี่เบรกตรงนี้
อะไรวะน้า
นั่นน่ะสิ เอาว่ะคนทีมแซงผมไปเลยว่ะโอ้มีชนกันมีคนชนกัน
เฮ้ยหมุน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 
เอ้ยยังเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
What the fuck
ผมไม่เห็นอะไรเลยอะมันชนอะไรกันอยู่ทางซ้ายคือผมไม่เห็นเลย
มันมีคน rejoin มาโดด
เหี้ย
chicane ไปโดนคูทีนอะเมื่อกี้
อ้าวโดนใส่อีกหนึ่ง
sorry ครับจากแลมโบจากแลมโบชมพูไม่รู้โดนใครบ้าง นี่มันการขอโทษแบบ AOE
<laughs>
โดนตูดผม โดนผมตูดอะโดนตูดผมนะมันเขียนแปลกๆ
โดนผมตูดเละ ไงชนไงชน
ก็ตรงทางขึ้นเนินอ่ะมันเบรกกันทำไมอ่ะ
ผมไม่มั่นใจจริงๆเขาหลุด
โอ้มันโอ้โหมันยังไม่ทันขึ้นเลยคุณดังไหน
ผมหลุดเหมือนกันหัวโล้นละ
เอ้ยหัวไวจัด
ว่าจะ
เนี่ยกำลังแข่งกับอะดรีนาลีนไงก็เลยแบบหัวลั่นเอ้ยไม่ใช่หัวลั่นอะไรหัวแล่นเออหัวลั่นเฉย
หัวลั่นจริงเมื่อกี้หัวร้อนแล้วโดนตบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รถผมพังอ่ะ
รถพังเหมือนกัน
ดัง
ผมขึ้นเนินเกียร์หกห้อยเลยอะปกติเกียร์หกมันดีเลย
ไม่ไอตอนไฟเขียวอ่ะมันมีรถแทงมาคนดีเห็นใช่ไหม ไอ้บัสแตงอ่ะแทงเขาแต่ผมโดนอัดเข้ากำแพงอ่ะ
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ อ๋ออันนั้นเห็นอยู่
แล้วผมเลี้ยวไม่ได้ดูดิโคตรกว้าง
โอ้ยรถผมระเบิดเลยแล้วมั้งเนี่ยยิบหาย
damage ผม12 วิเนี่ยไม่ใช่อะไร แต่ผมไม่อยากเสียตำแหน่งฟรีผมไม่ให้ใครแซงหรอกนะพยายามไม่ให้ใครแซง แนวมัน
แซงแล้วแต่มัน carry speed วะ ทางตรง อ๋อมาแต่งเข้าลายพลาด
เออ
ผมได้แล้วผมแซงมันได้แล้ว
ไอ้เหี้ยผมเลี้ยวไม่ได้เลยอ่ะผมเลี้ยวไม่ได้
ต่อไปตาคุณดังไหน
รถเขาพังอะดิหรือเปล่า
ใช่
โอ้โหรถผมเร่งไม่ขึ้น
<laughs>
รถคือแบบจะเหยียบอะเหยียบเกียร์หนึ่งอะไม่โคตรอืดเลย
เออมันรู้สึกเหมือนเรื่องไม่ขึ้นจริงตอนนี้ รถมันพังอ่ะมันพังในขนาดไหนวะแม่งผมไม่รู้ด้วยไม่ได้ดูข้างนอกเลย มีคนชื่อฟ้ากันเพียบเลยจอดพิษกันเพียบเลยปะเนี่ย เหมือนมาแตงเขาไฟเบรกค้างหรืออะไรวะเขาเปิดไฟเหรอ
เมื่อยเท้าเอาเท้าไปวางเบรกไป แล้วเบรกติด
แล้วมาแต่งไฟเบรกมันติดอะไรขนาดนั้นนะ
ก็สงสัยไงว่าเขาเหยียบเบรกค้างไว้หรือว่าอะไร
ระบบไฟฟ้าพังแล้ว
<laughs>
ไฟท้ายติดตลอดเหรอ่ะ
เอาเบ
แล้วเขาก็เร็วกว่าไง
ขี้ <laughs> อะไรคือขี้
ปวดขี้ ปวดขี้เปล่า จอดข้างทาง
<laughs> อะไรคือขี้ ขี้คืออะไรอยู่ในพิมพ์อะไรลอย
ไม่ไม่ไม่
แบบเห็นเหวี่ยงอ่ะ
อ้าวแม็กลาเรนแพ้ภัยตัวเองไปหนึ่งคัน
เห็นละ ดีแม็กเลยอยู่ทางขวา Final warning for track limit แล้วกูก็ปีนขึ้น curb ไปเมื่อกี้ออก ผมจะโดนได้ทูครับ
กำลังจะโดนเลยยังไม่โดน
แค่รอบเดียวก็โดนแล้วนะก็ชิบหายแล้วนะ
เมื่อกี้ผมเผลอ
ต้องระวังตรงโค้งสุดท้ายนะ
ผมไปสะกิด35โซน35เขาหลุดไปแล้ว ผมเห็นล่องจะแซงผมก็เลย เสียบเข้าไป
นี่มันคุณโกเวอร์ชัน2ขับขี่ปลอดภัย
แต่ผมไม่นึกว่าเขาจะเลี้ยวมาด้วยไงเขาไม่ยอมให้ผมก็เลย ไม่ทันละ ไปกินตุ
อะไรกันทีนถ้าเป็นเซิร์ฟ public คุณทีนก็โดนด่าไปแล้ว fucking Aston แต่ว่าหลายเซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอก
มึงไม่มองกระจกข้างอะกระจกข้างมีไว้ทำไมวะ
มีเต็มที่ก็ขี้
ขี้ <laughs> มีแต่จะขี้
ขี้อะไรก็ไม่รู้ไม่พูดผลด้วยนะ ชิดหรือเปล่า ฝรั่งแปลไทยมาหรือเปล่า
จู่ๆก็ขี้ ไม่น่าใช่คนนี้
<laughs> ฝรั่งแปลไทยมารอพิมพ์อะรอพิมพ์ด่าอย่างเดียว
ไม่คนนี้ไม่ใช่ฝรั่ง
ผมตาม BM ทันเพราะว่ามันติด traffic เนี่ยแหละ Slow car ahead อ้าวแม็กลาเรนแพ้ภัยตัวเอง
ผมตัด
กดดันไงโดน
แล้วทำไมกระจกหน้าฝุ่นมันเยอะจังวะ
BM โดน BM เหลืองดันกดดันกดดัน
อ้าวมาแตงกูหายไปไหนแล้ว มาแตงโดนเฟอร์รี่แซง
Slow car ahead อีกแล้วเหรอ Slow car ahead กันรัว
ผมกลัว track limit โค้งสุดท้ายมากเลยถ้าเพราะว่าโดนปุ๊บนี่คือได้ทูเลย
ๆนี่แล้วเหรอสามแล้วเหรอ
สามแล้ว
<laughs> สลามแห่ง track limit อะ
รอบเดียวผมโดนไปสองอะคนไหน
<laughs>
คุณทิน หนูรู้เดี๋ยวคุณทินก็ตาม35ทัน ถ้ามีอีกสัก5
ไม่ทัน
lap อะนะ
ถ้ามีสัก10แลบอะเออทัน
คนทั้งนั้นกับคุณทีมไม่ได้อยู่ใกล้กันเหรอ
คันอยู่คัน
ผมโดน ผมไปสะกิดเขาผมก็เลยชะลอให้เขานิดนึง
<laughs>
มีอะไรเกิดขึ้นเยอะหน่อยคนนี้
อืมใช่ มันก็ขึ้นเยอะอยู่
SA 97แล้วนะไอ้87เนี่ยครับอีมอเตอร์ทุกวันเดี๋ยว SA ก็99แล้วคนนี้
อยากเอเดรถไหม
ไหนเอ้ยคุณเอ SA ผมหายแน่
โอ้โหสะกิดนิดเดียว
รถไหลเฮล